Auto Sales Master คือสมาชิกที่สามารถดำรงตำแหน่ง Sales Master ได้อย่างน้อย 12 ครั้งในรอบ 12 เดือน ผู้ที่มีคุณสมบัติเป็น Auto Sales Master จะได้รับเข็มกลัด Auto Sales Master สิทธิพิเศษในการรับทราบข่าวสารจากบริษัท สิทธิในการเข้าร่วมงาน Success Academy ฟรี 6 ครั้ง และผลิตภัณฑ์ Atomy มูลค่า 10,000 บาทค่ะ
ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Auto Sales Master Diamond Master อรุณโรจน์ซิงห์ครับ
ขอเชิญผู้จัดการสาขาอะโทมี่ประเทศไทย คุณไรอันลีขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับผู้ดำรงคุณสมบัติ Auto Sales Master ค่ะ
ครับและขอเชิญนะครับ New Auto Sales Master Diamond Master อรุณโรจน์ซิงห์นะครับก้าวขึ้นมาข้างหน้าเพื่อติดเข็มเกียรติยศและรับช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ ครับและเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ 3 2 1 อะโทมี่
อะโทมี
ครับขอแสดงความยินดีกับ New Auto Sales Master นะครับและขอขอบคุณผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอาลีด้วยนะครับ
ลำดับถัดไปนะคะ เรามาร่วมรับฟังความรู้สึกของ New Auto Sales Master กันค่ะ ขอมอบเวทีนี้ให้กับ Diamond Master อรุณโรจน์ซิงห์ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ ATOMY THAILAND ที่ให้ผมโอกาสคุยบนเวทีวันนี้นะครับ ผมขอแนะนำตัวเองครับ ผมชื่ออรุณโรจน์ผมเป็นนักธุรกิจ ก่อนผมทำบริษัท Atomy ผมได้โอกาสบินไปอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย ได้บินหลายประเทศ แล้วก็ของที่ผมชอบในชีวิตผมก็ได้ทำหมด ผมชอบดูบอล ชอบลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีลิเวอร์พูลและฟรีไหมครับบนเวที ผมก็ได้บินไปแอนฟิลด์ชอบทีมอังกฤษก็บินไปยูโร แต่ว่าไม่สามารถหาสินค้าดีๆ ในราคาที่ดีๆ ได้ แล้ววันนี้ก็เจอบริษัทอะโทมี่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนเริ่มมีคนเขาก็มาแนะนำผม ผมก็คิดเหมือนคนทั่วไปว่าบริษัทนี้มันจริงหรือไม่จริง ผมเริ่มต้นแบบบริโภค หลังจากนั้น หลังใช้ผมก็เริ่มชอบสินค้า เพื่อนเขาก็บอกลองทำดู ผมก็โอเคให้โอกาส แต่ว่าก่อนหน้านั้น ผมก็บินไปอะโทมี่ที่เยอรมันที่แฟรงก์เฟิร์ต บินไปสิงคโปร์ ไปอินเดีย ไปเจอ MD ที่อินเดีย ไปศึกษา Atomy Thailand แล้วก็ปีนี้ก็ได้โอกาส บินไปAtomy Academy Success ที่ Korea ครับ ที่เกาหลีครับ หลังจากผมศึกษาผมตกใจเลยครับ ธุรกิจนี้มันไม่ได้ธุรกิจ ที่ผม มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากครับ เป็นธุรกิจ 100 billion ครับ เป็นพันพันล้าน แล้วเวลานี้มันแค่ 2 billion แปลว่ามันแค่เป็น 2%ครับ อีก 98% พวกเราในเวทีนี้ใน hall นี้ต้อง คว้าโอกาสนะครับ เป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมาก ๆ ครับ หลังจากผมเริ่มต้นเป็นนักบริโภค หลังนั้นผมก็คิดว่าโอเค เพื่อนแนะนำแล้วเราก็คนง่ายๆลองทำดูทำสัก 5%ก็ได้ ผมกะตอนเริ่มว่าเอาสัก 20,000 ถึง 30,000 ก็พอใจแล้ว หลังจากนั้นตอนไป Academy Success ที่ Korea ผมก็ไปคุยมีเจอคนอเมริกา คนเม็กซิโก ผมถามพวกเขาว่าพี่ต้องการเท่าไหร่ใน หลังทำธุรกิจเสร็จ คนเขาก็บอกผมพันล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน ความฝันของเขาใหญ่มาก ทุกคนเขาฝันว่าเป็น Imperial หมด หลังจากผมเจอพวกเขา mindset ผมก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นของที่ผมไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ผมก็ได้เรียนรู้ที่นั่น เขาก็ยื่น Life Scenario ให้ผม แล้วเขาบอกว่าอันนี้กระดาษนี้เขียนอะไรแล้วจะมาจริง ผมเขียนเลยครับในเวที ผมก็อยากมีเวทีแบบนี้ที่เขาใหญ่ไทยแลนด์ครับ จะได้ตอนผมมี partner ไม่ต้องพาไปเกาหลี ไปเขาใหญ่ก็พอใจครับ เพราะว่าผมชอบประเทศไทยมากครับ เกาหลีผมก็ทานอาหารไม่เป็นกิมจิกิมจิ ทั้งประเทศก็ 70%เป็นภูเขาครับ ผมถ้ามี partner ต้องพาไปเกาหลีผมเหนื่อยเลยครับ ผมเขียนเลยครับ Life Scenario สาธุขอให้เป็นจริงเถอะครับ ประมาณ 7 ปีที่แล้วตอนผมอยู่อเมริกา ตอนนั้นเขาก็เริ่มสร้างพวกself driving car แล้วนะครับ แบบรถแบบไม่ต้องใช้คนครับ ผมก็รู้แล้วครับว่าในอนาคต AI ต้องมา เอางานของทุกๆ คนแน่เลยครับ จะเป็นพวก Uber driver ก็ต้องตกงานหรือ lawyer หรือ หลายอาชีพครับ แต่ว่า chairman ของพวกเรานี้เป็นคนดีมากครับ เขาก็ให้โอกาสแพลตฟอร์ม ถ้าเกิดคนทั่วไปทำแพลตฟอร์ม ต้นทุนก็แพงครับ แต่ว่าใน Atomy สมัครก็ฟรี แล้วแพลตฟอร์มก็เป็นของพวกเราครับ เป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ๆ เลยครับ ธุรกิจนี้คนทำต้องใจเย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจประมาณแบบมาราธอนครับ เพราะว่ายักษ์ใหญ่แบบพวก Amazon หรือว่าพวก Facebook เขาตอนทำธุรกิจประมาณ 7-9 ปี เขาก็ไม่เห็นกำไรครับ เขาเรียกว่า snowball effect ครับทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เหมือน Starbucks ก็ค่อยเห็นกำไรหลัง 17 ปี ถ้าเกิด จะคิดว่าเริ่มทำธุรกิจวันนี้แล้วเป็นซูเปอร์แมนแล้วหาเงินได้พรุ่งนี้มันไม่ได้ครับ แบบผมทำ4 ปี ผมก็จะทำ snowball effect เยอะๆ แล้วตอนมันเห็นกำไรหลัง 10 ปี ตอนนั้นกำไรจะมาเร็วมากเลยครับ ในธุรกิจนี้ พวกเราคนที่สมัครแล้วเป็นหัวหน้าของธุรกิจ ไม่ควรจะถามว่า upline ทำอะไรให้เราได้หรือ downline คำแรกที่ต้องถามตัวเองว่าเราทำอะไรให้เราได้ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ take the ownership ครับ ตอนผม ได้โอกาสไปอินเดีย ที่อินเดียเขาก็มีแคมเปญครับ Beautiful India Healthy India ถ้าเอาแคมเปญนี้มาเมืองไทยก็จะยิ่งดีมากเลยครับ ถ้าคนเราอ่ะทุกคนพยายามใช่ไหมครับ ก็สามารถบินเครื่องบินได้ ถ้าไม่พยายามก็ไม่สามารถปั่นจักรยานได้ครับ แล้วก็ที่อินเดียที่ผมรู้นะ พวก Sharon Master ที่เป็นนะครับเขาหาเงินได้เยอะมาก เทียบกับคนที่ทำงานบริษัท 17 ปี พวกเขาหาเงินได้มากกว่าครับแปลว่าบริษัทนี้เขาก็ให้ คอมมิชชั่นที่ดีมากเลยนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าเกิดคนเราแค่คิดนะ มันจะเกิดขึ้นแค่ 10%แต่ว่าถ้าเขียนในกระดาษประมาณ 46%แต่ว่าถ้าสร้างทีมนะครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้น 76%ถึงในธุรกิจนี้ควรจะสร้างทีมนะครับ เพราะว่าผมลองคิดดูว่าบริษัท เขาไม่ได้จ้างพวกเรามาเป็นเซลแมนหรือขายสินค้าครับ เขารวยมากเขาก็สามารถจ้างเซลแมนของเขาหรือว่าโพสต์ในโซเชียลครับ ในมุมมองของผมเขาอยากให้ทุกคน ออกไปถามคำถามเยอะๆ ถาม100คำถาม1,000คำถาม รู้ว่ามี problems อะไร แล้วก็ solve the problem ครับ ถ้าคุณยิ่งถามคำถามเยอะ ยิ่งแก้ปัญหาได้ ตำแหน่งพวกคุณก็จะขึ้นขึ้นขึ้นครับ ธุรกิจนี้ผมว่าจะอยู่ได้อีก100 ปีครับ เพราะว่าธุรกิจอื่นส่วนมาก AI จะมาจะอยู่ได้ 5-7 เพราะว่าทุกคนต้องแปรงฟัน แล้วก็ต้องใช้ครับ แล้วมันเป็นธุรกิจที่ดี เพราะว่าถ้าพวกเรา ทำ global คนที่แปรงฟันที่ยุโรปพวกเรานอนอยู่ก็ได้เงินถ้าคนที่อาบน้ำอยู่ที่อเมริกา พวกเราก็ได้เงิน โอ้โห ธุรกิจดีมากเลยครับ แล้วก็ดีกว่านี้คือส่งให้ได้ตั้ง 3 generation 3 รุ่นครับ มันเป็นเหมือนกับ มรดกที่พวกเราสามารถส่งต่อให้ครับ ถึงผมว่าธุรกิจนี้มันเยี่ยมจริง ๆ ครับ ผมอยากจะจบด้วยว่าถ้าเกิดคนเราอ่ะ ฟังเพลงเพราะๆอารมณ์ก็จะดีกินอาหารอร่อยอร่อย ใช่ไหมครับ ร่างกายก็ดีมีทีมเก่งๆ ทีมก็ strong แต่ว่าถ้าเกิดได้บริษัทแบบอะโทมี่นะ ชีวิตรับประกันเลยครับ สุดยอดจริง ๆ เลยครับ ผม all in ครับ ผมก็หวังว่าคนที่มางานในวันนี้ก็ควรจะ all in นะครับ ขอบคุณมากครับ Thank you.